มาอีกรอบนะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ภาพเสียง ไม่ค่อยจะโอเคเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ พอดีเมื่อกี้ ติดขัดนะครับเรื่องการ สตรีมมิ่งนะครับนะพอดีอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูหมายกันนะครับ นี่หมายนะครับผม หมายเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะใช้เหยื่ออะไรดีนะครับ รอบนี้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับนะ สวัสดีครับน้าแนนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับน้าแนน นะหลังจากที่เรา เห็นสภาพหมายนะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับนะ ถ้าเป็นนะจะเลือกใช้เหยื่ออะไรครับ ก่อนนะครับ ถ้าเจอหมายประเภทนี้นะ อันนี้เรามาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับนะ ไม่ได้มาสอนหรือว่าอะไรนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ ก็สามารถเอาไป ใช้งานได้นะครับนะ หรือว่าเรามาลองแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับนะจากที่ประสบการณ์นะครับของแต่ละท่านเนาะ นะครับน้าแนนนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ อันนี้นะฮะ การตกปลานะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ นะไม่มีอะไรตายตัวทั้งนั้นนะครับ เราสามารถเรียนรู้พลิกแพลงวิเคราะห์นะในหน้างานนั้นนั่นก็คือหน้าหมายที่เราไปตกปลานะครับ จากที่มองดูเนี่ยเราควรจะเอาเหยื่ออะไรก่อนนะครับ ควรจะใช้เหยื่อเบาที่สุดนะ สำหรับผมนะ ถ้าเข้าหมายไปปุ๊บเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าหมายเนี่ยมีปลาหมายถึงว่ามีคนมากวนไหมนะมี แต่คือมองดูแล้วรอบๆนะครับ รอบๆหมายเนี่ยเรามองดูแล้วว่าเฮ้ย หมายนี้น่าจะมีปลาช่อนนะแล้วก็ มองแล้วไม่มีตาข่ายนะมองแล้วไม่มีแหนะครับ แล้วก็ ยังไม่เห็นคนเอาไฟการไฟฟ้ามาลงอะไรประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยสิ่งที่ผมจะใช้อันดับแรกก็คือจะใช้เป็น นี่ส่งกบยางนะครับ ผมจะส่งกบยางลงไปสำรวจก่อนเลยนะ ไม่ว่าน้ำลึกหรือน้ำตื้นนะครับ แต่ถ้าเป็นคลองลักษณะนี้และสามารถตี เราสามารถตีข้ามฝั่งได้นะครับ ก็คือตีไปอีกฟากหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอากบเนี่ย ตัวกบยางเนี่ยข้ามไปอีกฝั่งนะครับ แล้วก็ลากลงมาช้าๆนะครับ มาเลยไม่ต้องใช้กฎหมาย <laughs> เอา ครับนะ <laughs> กฎหมาย <laughs> ภาพเสียงเป็นไงครับนะใคร รบกวนบอกนิดนึงนะครับ ภาพมันแหลกไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมสตรีมมิ่งไปรอบแรกภาพมันกระตุกนะครับ ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้นะผมจะส่งลงไปก่อนนะครับ ส่งไปแล้ว ถ้าปลากินไม่ระแวงนะ เหยื่อประเภทที่2ผมก็จะไม่ได้ใช้นะ แล้วประเภทที่3ผมก็จะไม่ได้ใช้ ผมก็จะตีนี่เลยกบยางอย่างเดียวนะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับ นานาท่านอื่นไม่รู้เป็นอย่างไรนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับผม นะครับ ถ้าตีแล้วปลากัดไม่ระแวงนะครับ ก็จะไปอย่างเดียวเลยนะครับ กบกระโดดก็จะไม่ลงน้ำนะครับ ถ้าเป็นผมก็คือลุยกบยางอย่างเดียวเลยนะครับ เผลอๆถ้าเจอหมายที่แบบปลา กัดดีจริงเนี่ย เดินตีไม่ถึง500เมตรด้วยซ้ำนะครับ อาจจะตีอยู่นี่แหละ บางทีก็อยู่ช่องเดียว นะครับ ก็ได้ปลาสวยๆมาถ่ายรูปแล้วนะครับ แต่นะครับ มีข้อแม้นะฮะ แต่ ถ้าไม่กินล่ะ ปลาไม่กินล่ะ ตีกบยางเดินกบยาง 5 นาทีผ่านไป ปลาไม่กัด 10 นาทีผ่านไปก็ยังไม่กัด ย้ายหมายนะครับ เดินไป 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตรนะ ก็ตีไปเรื่อยๆ มันยังไม่กัดอีกนะครับ โอเค ไม่กระตุกแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับท่านแน่นะ ถ้าปลามันไม่กัดอีก นี่ทีนี้นะต้องวิเคราะห์แล้วว่า เฮ้ย ต้องลองเปลี่ยนเหยื่อแล้วนะ จากนั้นสิ่งที่2นะครับสำหรับผมนะอันนี้ไม่ตายตัวนะครับนะเอาไป พลิกแพลงกันได้นะครับอันนี้มาแลกเปลี่ยนกันเฉยๆอย่างที่2ที่ผมจะลองนะครับ หลังจากที่กบยาง เดินแล้วปลาไม่กัดนะนี่ ได้ยินไหมฮะ จะมีเสียงนะครับ นี่ครับ ผมก็จะลงกบยางกบกระโดดนะครับ ขอโทษนะครับผมพูดผิดนะครับ จะตีกบกระโดดนะครับ หลักๆก็จะตีข้ามฝั่งอีกนั่นแหละครับนะตีข้ามฝั่งนะให้มันไปตก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตกฝั่งที่เป็นเห็นไหมจะมีหญ้านะครับแล้วก็ดินอีกฝั่งหนึ่งของคลองนะให้ตีขึ้นไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้ลงน้ำเบาๆนะครับพอลงน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ก่อให้กบกระโดดออกมานะครับ มีเสียงนะครับ จะช่วยเรียกปลาได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวกบกระโดดนะครับ หากมีตัวนะครับ ปลาก็กัดนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับ เคาะไปนะครับ5 นาที10 นาทีนะ ถ้าปลากัดดีก็ตีกบกระโดดยาวเลยนะครับ กบ ยางก็คือ ไม่ใช้ละก็จะตีกบกระโดดอย่างเดียวไปเลยนะครับนะนี่จนกว่าจะจบเกมนะครับ แต่นะครับมีข้อแม้อีก กบยางไปแล้วกบกระโดดไปแล้ว ปลามันไม่กัดทำไง นี่ ทำไงต้องมีเหยื่อไปอีกนะครับนะถ้ามีเหยื่อไปอย่างเดียวนี่คือจบเลยนะครับหมายถึงเราจบเกมนะฮะกินแห้วนะครับ ถ้าหมายนั้นน่ะ เคี่ยวปลาเคี่ยวแล้วก็คนกวนเยอะนะเราต้อง ไปวิเคราะห์หน้างานให้ได้นะไม่งั้นแห้วจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับ กบกระโดด ผ่านไปต่อไปจะลงน้ำแล้วนะฮะ นี่ ผมจะส่งนี่เลยครับ ปราบเซียนนะฮะนี่ ปลายางปราบเซียนนี่ ไม่ต้องมีลายนะเนี่ยมีแค่เกล็ดแค่นี้พอนะครับเห็นเพชรไหมมันวุ้งวิงวุ้งวิงเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม มันวิ่งนะเนี่ยถ้าเจอแสงแดดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันปลายหางนะ มันจะวุ้งวิงวุ้งวิงอุ้ย <laughs> หล่นโทษที นี่ครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เหมือนกันครับตีข้ามฝั่ง ผมไม่ตีให้ตกน้ำนะ ถ้าปลายางลักษณะเนี้ยก็คือมันจะเก็บคมเบ็ดเห็นไหมครับ มันจะเก็บคมเบ็ดค่อนข้างดีนะผมชอบแบบนี้นะครับ ในการเดินปลายางนะครับ ผมจะตีข้ามฝั่งนะครับโดยการตี ไปให้ตก อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับนี่ฝั่งนี้นะฮะ ที่เป็นหญ้าหรือเป็นดินอีกฝั่งหนึ่งนะตีปุ๊บแล้วก็ค่อยๆลงน้ำ พอตีลงปุ๊บก็กอมา กอ จะเจิกจะอะไรก็ได้นะ action นี้ก็เราก็สร้างเอา ซึ่งปลามันไปอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าปลามันโดนผิวน้ำนะครับไม่ว่ากบกระโดดกบยางไม่เอา เจอปลายางเรียบร้อยครับ ได้ตัวแน่นอนนะได้ถ่ายรูปคู่ปลาอย่างแน่นอนนะครับหรือไม่ก็ได้ปลามาเผานะครับผมนี่ แต่ นะครับมีข้อแม้อีกนะครับนะ ซึ่ง อันนี้เราก็ต้องอยู่หน้างานอีกนะครับว่าเฮ้ย ถ้าผมไม่มีปลายางแบบเมื่อกี้ล่ะผมจะใช้ พวกหนอนแบบนี้ได้ไหมนี่เป็นหัวจิกอย่างเงี้ยเนี่ย แต่หัวจิกแบบนี้เห็นไหมครับนี่มันมีคมเบ็ดอยู่ด้านบนซึ่งมันไม่ได้เก็บคมเบ็ดนะครับ ในการที่เราตีไปแล้วเรา จะเจิกจะอะไรมาอย่างเงี้ยนะเพื่อที่จะให้หนอนนะ หรือปลายางเนี้ย มันทำงานมานะครับ ซึ่งใต้น้ำเราไม่รู้นะว่ามีเศษหญ้า เน่าหญ้าตายนะครับหรือเศษพวก ถุงพวกอะไรเยอะซึ่งเราไม่รู้นะแต่ถ้าตีไปถ้ามันไปเกี่ยวเนี่ยมันมีโอกาสเกี่ยวสวะเกี่ยวอะไรมานะครับ นะ ก็ควรที่จะเอาเหยื่อประเภท ที่มันเก็บคมเบ็ดได้อย่างนี้นะครับ ควรเตรียมแบบนี้ไปด้วยนะครับเผื่อเจอสวะเจอสลายเยอะนะครับ อย่างนี้อาจจะหมดสิทธิ์นะครับเหยื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้ลองดัดแปลงดูเล่นๆนะครับ นี่ก็ไม่เล่นนะแต่มันใช้งานได้จริงนะเนี่ย ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ นะลองทำกันดูนะครับนี่ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมสามารถตีข้ามฝั่งโดยที่ไม่ต้องกลัวมันเกี่ยวนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ เอาลวดมาดัดนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวไว้คราวหน้าเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า เนี่ยเราจะเอาขอเบ็ดมาแล้วเราทำลวดแบบนี้ยังไงนะครับนี่ก็คือเห็นไหมครับมันจะดึงมาได้สบายเลยเห็นไหมครับนี่ สามารถตีข้ามฝั่งปุ๊บ ตกตรงเนี้ย แล้วเราก็ลากออกมาได้เลย นะ ตีข้ามฝั่งแล้วก็ลาก ตัวนี้มาได้เลย ถ้าปลาอมปุ๊บนี่มิดแน่นอนนะกัดลงไปนี่ก็หลุดแล้วฮะเนี่ยเห็นไหมครับ ปึ๊บ เป็นลวดบางๆเองนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งผมว่ามันเก็บคมเบ็ดได้ดีเลยนะ เหมาะเลยครับสำหรับหมายในรกๆนะ หมายในรกๆแล้วก็ปลาเขี้ยวๆนะครับ ลองไปตีดู ข้างหน้าแล้วก็ใส่ตะกั่วลูกเล็กนะครับ ตรงนี้ ใส่ตะกั่วลูกเล็กไปนะครับ หรือไม่ก็ลองไปดัดแปลงนะครับใช้พวกขอเบ็ดที่มีตะกั่วแบบนี้นะ แต่ปลาบางจุดมันจะไม่กินเอานะครับมันโดนตรงนี้มันแข็งๆนะบางทีปลาเขี้ยวๆมันเจอมันเป็นโครงโลหะนี่มันคายเลยนะครับมันไม่เอาเลยนะ โอ้ นี่แต่ถ้าหมายไหนโล่งจัดนะครับโล่งๆเลยนะไอ้อย่างหมายเมื่อกี้นะครับ บางคนอาจจะใช้เป็นเหยื่อประเภทนี้ก็ได้นะครับ เหยื่อดำเนี่ยฮะ แต่ตีข้ามฝั่งไม่ได้นะครับตีไปเรียบร้อยนะเกาะหญ้านะครับ เสียเลยนะครับ <laughs> ถ้าไม่เสียเหยื่อเราก็ต้องเสียนะครับ เสียสละในการลงเพื่อที่จะไปเอาเหยื่อกลับคืนมานะครับนี่ อันนี้กัดกระจุยนะครับนี่ดูนะครับ ให้ดูโครงนะครับ อันนี้ผ่านมานี่นับไม่ถ้วนนะครับปลากัดเนี่ย ฟันปลาทั้งนั้นนะครับ ใช้ดีมากตัวนี้นะครับ แต่หมายต้องโล่งจริงนะครับนะเราต้องส่งเหยื่อไปสำรวจก่อนนะครับนะถ้าจะเอาอย่างนี้ลงไปเรียบร้อยนะ จมน้ำ <laughs> เราได้ลงน้ำไปเอาเหยื่อแน่นอนนะครับอาจจะส่งเหยื่อพวกหัวจิกนะที่ราคาไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับ ส่งไปสำรวจก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ มันมีทางเลือกเสมอนะครับยังเหลืออีก2แบบนะครับที่ผมจะแนะนำ เหยื่อใต้น้ำนะครับ นี่ มีใครเคยใช้ไหมครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าแดดจัดหน่อยนะครับโอ้โหกัดกระจายนะครับ บอกเอาแว่นมาขายอีกทีครับโอ้ นะชวนวัฒน์เสมาครับสวัสดีครับผม แว่นเหรอแว่นผมเหลือ อยู่ตัวเดียวนะที่ผมใช้นะครับไอ้ที่เหลือเคยสั่งมา มันหมดไปแล้วครับผมนะมัน ไม่มีผลิตนะครับมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่ง เรื่องแว่นเนี่ยผมก็ ยังไม่กล้าที่จะสั่งมาเพราะว่าเราสั่งมาเนี่ยบางทีมันใช้ไม่ได้นะครับ อย่าง Lazada เองเนี่ยผมก็เจ็บมาเยอะนะครับก็คือสั่งมาแล้วมันไม่ใช่โพลาไรซ์นะ สั่งมามันเป็นเลนไม่ใช่เลนโพลาไรซ์เลย หมดตังค์200-300นะครับ ซื้อมาแล้วก็เอามาโยนทิ้งนะครับ เดี๋ยวกำลังติดต่อทาง AliExpress อยู่นะครับนะถ้าเกิดได้ ตัวใหม่มาเดี๋ยวจะลองเอามาลองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแบ่งกันใช้นะครับนะ นี่ตัวนี้ครับ แดดออกสักหน่อยนะครับนี่ กัดดีมากนะครับตัวนี้ เขาเรียกอะไรใบหลิวป่ะฮะ หรือเรียกอะไรเนี่ยมีใครพอจะจำได้ไหมมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาฮิตตีกันมากเลยนะ ตัวนี้ ปลาช่อนกัดดีนะครับ เห็นอย่างเงี้ย กัดดีนะครับผมแต่ <laughs> ขอเบ็ดมันเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าหมายมีสลายนะครับสลายหญ้าตายจบนะครับ ตีไปเกาะมานี่เป็นพุ่มเลยนะ แทนที่ปลาจะกัดเนี่ยกลายเป็นว่า ทำให้หมายแตกนะครับผม ตรงหมายโล่งจริงๆนะครับนะก่อนที่จะ รู้นะครับอย่าลืมส่งเหยื่อไปสำรวจกันก่อนนะครับนะ เอาเหยื่อที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยหัวจิกไม่กี่บาทนะตัวหนอน 20 ตัวไม่กี่บาทนะครับ หนอนแบบเนี้ย นี่ไอ้ปลายางเงี้ยนะใครสนใจสอบถามผมมานะนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะถ้าใครสนใจเนี่ย หัวจิกก็ไม่กี่บาทครับลักษณะนี้ ผมชอบมันดึงมาดีนะตรงเนี้ย เนี่ยส่งตัวนี้ไปสำรวจก่อนเลยนะครับ ถ้ามันไปเกี่ยวสลายเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ นะ เราก็ต้อง เปลี่ยนเป็นเหยื่อ แบบนี้นะครับ ที่มันเก็บคมเบ็ดดีๆอย่างเงี้ยเพื่อที่จะตีใต้น้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาลงไปใต้น้ำเลย เหยื่อประเภทสุดท้ายนะครับนะ ครับผมรอโอเคครับนะ <laughs> น้าบอกรอ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับผม ต่อไป นี่เลยนะครับ ตัวนี้ มีใคร รู้จักไหมครับว่าอะไร นาๆที่เป็นเซียนเบ็ดก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะ เห็นไหมครับ ฟุ้งฟิงกุ้งงิงไหมเนี่ยนี่ดูใบหลิวนะ สองใบเลย อันนี้ถ้าหมายโล่งนะตีเลย นี่ ส่งไปสำรวจปุ๊บหมายโล่งนะครับจัดเลยครับ ตีจิบก็ได้นะปลาช่อนจิบเนี่ยตีเลยตีข้ามจิบไปก่อนหน่อยนึงนะครับสมมติมันจิบตรงนี้นะครับให้เราตีเหยื่อข้ามมา หน่อยนะครับ ปั๊บแล้วก็ลากผ่านหน้ามัน โดนแน่นอนนะครับ จัดเลยครับ เตรียมให้ครบนะครับเหยื่อนะเวลาออกหมายเนาะ ยังไงได้ตัวแน่นอนนะครับผม หมดแล้วครับเหยื่อ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดเจอหมายนะ ยังไงก็ ต้องได้ตัวแน่นอนนะถ้ามีปลานะมีปลานะครับอดใจไม่ไหวนะครับตื้อสักหน่อยนะครับนะ การตื้อ เพราะว่าเราไม่ได้ตกหมายแบบหมายเปิดซิงนะอย่าไปคิดเยอะนะอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะตีสักพักแล้วก็ ปลาไม่กินว่ะ มันจะกินได้ยังไงล่ะเนาะก็ปลามัน เข็ดหมดแล้วอะนะฮะปลามัน ก็ไม่กินนะ เดี๋ยวมีเรื่องเล่านิดนึง นะก่อนจบนะเดี๋ยวเล่าเรื่องนิดนึงนอกเรื่องนะฮะอันนี้ไปตกกับเพื่อนด้วยกันนะฮะ เนี่ยไปออกหมายนี่แหละไปตกปลานะครับแล้วทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะมาแชร์กันนะครับ เรื่องเล่าไปตกกับเพื่อน ยืนข้างๆกันเลย ตีอยู่เป็นไม้แหนนะครับแต่ไม้เขี้ยวไม้เนี้ยมันอยู่ข้างทางนะ ปลาช่อนหนึ่ง ไซส์โลเลยนะตี อยู่ข้างๆนะครับเพื่อนก็ตี ตื้ออยู่ประมาณ5นาที กัดไม่โดนนะฮะกัดไป2ทีไม่โดน แล้วเพื่อนผมก็ไม่ไหว ตี5นาทีเองนะบอก แม่งเอ้ยไม่กัดโอ้โทษทีครับพูดคำหยาบนะ พอบอกไม่กัดปุ๊บย้ายเลยเดินหนี ผมนึกในใจ เสร็จละเสร็จผมแน่ ผมก็ไปยืนแทนที่เลยไปยืนแทนที่ผมตื้ออยู่เป็น10นาทีนะ ตื้อกบยางนี่แหละตี สร้าง action มาเรื่อยลากช้าๆมั่งหยุดมั่งกระตุกมั่งนะครับ เร็วมั่งช้ามั่งนะครับแล้วก็ลากหยุดลากหยุดลากหยุดหยุดลากลากหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย step ตาม step ลองไปเรื่อย ในที่สุดมันก็กัดนะนาทีที่10กว่าๆด้วยซ้ำนะ10กว่านาทีกัด เรียบร้อยเพื่อนบอกโอ้โหกูว่าแล้ว กูว่าแล้วถ้ากูยืนอยู่ตรงนี้คงได้ตัวนะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับนะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับนะ แล้วก็น้าอีกท่านนะครับที่ได้ของรางวัลไปนะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะพอดี ระบบ มันไม่โชว์นะฮะระบบที่เป็น แชทนะครับตอนเวลาไลฟ์อ่ะ พอ เราสตรีมมิ่งเสร็จแล้วอัพขึ้น YouTube เสร็จแล้วอะไรประมาณนั้นแล้วแชทมันก็ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวรบกวนนะติดต่อ ผมมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะส่งของให้นะครับ วันพรุ่งนี้นะ ยังไงรบกวนนะติดต่อผมกลับมาด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมส่งให้นะ ยังมีเหลืออีกหลายตัวนะครับมีใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมจะมีคำถามมาถามนาๆนะครับถ้าใครตอบถูก แล้วผมจะมีแจกอีกนะครับส่งให้ฟรีนะครับไม่คิดตังค์ ส่งให้ฟรีนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอ กันคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ทำงานโอ้โหไม่ได้หยุดเลยนะฮะ เดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้านะครับ วันพุธนี้นะ ถ้าเกิดได้ออกหมายนะครับ ใครเจอผมนะแถวคลอง4คลอง5คลอง6ขึ้นไปด้านบนนะครับ ทักผมได้เลยนะครับผมนะ ว่า จะชวนผมไปตกด้วยก็ได้ เพราะว่าผมก็หาหมายไม่ได้แล้วเนี่ย หมายแตกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจอทั้งพม่านะพม่าบุกในช่วงนี้ก่อสร้างเยอะนะครับ หมู่บ้าน ไปขึ้นตามหลังคลองตามหมู่บ้านต่างๆ ซึ่งโดนกันเยอะนะ โดนทั้ง อย่างว่าแล้วครับ ก็ทุกคนก็หากินนะฮะ ก็ปล่อยกันไปนะครับ แต่ว่าก็คือถ้าหามาได้แล้วก็มีปล่อยไปบ้างก็ดีนะครับนะซื้อปล่อยคืนธรรมชาติบ้างเพราะว่าเดี๋ยว อนาคตเราจะหาปลากินกันไม่ได้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ